นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พ่อและแม่มอบชีวิตจิตวิญญาณ ครูอาจารย์มอบความรู้สั่งสอนให้ พระพุทธองค์ทรงมอบธรรมนำวินัย แผ่นดินไทยมอบสุขให้ด้วยราชา ทุกสรรพชีวิตของมนุษย์ได้ถือกำเนิดเกิดมาบนโลกหล้าด้วยความผาสุกในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของพ่อแม่ ผู้ให้จิตวิญญาณ ในอ้อมแขนของครูอาจารย์ ผู้สั่งสอนให้ ในอ้อมพระทัยของพระพุทธองค์ พระผู้ทรงคลี่จีบจีวรห่มโลก ไร้ความทุกโศกในน้ำพระราชหฤทัยของพระราชา ชีวิตของคนเรานั้นจึงเป็นหนี้บุญคุณของบุพการี ผู้สร้างทางชีวีให้เติบโตอยากหมดหนี้ต้องทำความดีเพื่อตอบแทนคุณ ความรักต้องใช้หัวใจเป็นเครื่องหมายฉันใด ความกตัญญูกตเวทีต้องใช้ความดีเป็นเครื่องหมายฉันนั้น ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี เพราะเหตุใด ความกตัญญูกตเวทีจึงเป็นเครื่องหมายของคนดี คำตอบคือ ความกตัญญูกตเวที เป็นคุณธรรมอันเป็นรากฐานของคุณธรรมอื่น หากความกตัญญูกตเวทีประดุจรากไม้ คุณธรรมอื่นก็เปรียบเหมือนกับลำต้น พร้อมแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างงดงาม พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า คนดีต้องมีเครื่องหมายสองประการคือ กตัญญูและกตเวที กตัญญูคือการสำนึกรู้ในอุปการะคุณ หรือบุญคุณที่ผู้อื่นมีต่อตนเอง กตเวที คือการแสดงออกเพื่อตอบแทนคุณ รวมความแล้ว กตัญญูกตเวที คือการรู้ในอุปการะคุณ หรือบุญคุณที่ผู้อื่นมีต่อตนเอง แล้วกระทำการตอบแทนอย่างเหมาะสม สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร แบ่งผู้มีพระคุณและผู้มีความกตัญญูกตเวทีออกเป็นสี่คู่ และควรตอบแทนคุณท่านมีดังนี้ หนึ่ง บิดามารดากับบุตรธิดา ลูกที่ดีต้องตอบแทนคุณด้วยการเลี้ยงดูท่านให้สุขกายสบายใจ ช่วยเหลือกิจการงานครอบครัวด้วยหัวใจอันมุ่งมั่น ผูกสัมพันธ์ครอบครัวด้วยความปรารถนาของการเป็นลูกที่ดี สอง ครูอาจารย์กับลูกศิษย์ ศิษย์ที่ดีควรตอบแทนคุณด้วยการอ่อนน้อมต่อครู ใฝ่ศึกษาพัฒนาความรู้ให้หลักแหลม เชื่อฟังคำสั่งสอน อันสะท้อนคุณค่าของศิษย์ที่ดี สาม พระพุทธเจ้ากับพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนที่ดีควรปฏิบัติตนเป็นคนดี ตอบแทนพระพุทธองค์ด้วยการเอาหลักธรรมนำชีวี ทำดีละชั่ว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในฐานะพุทธบริษัทที่ดี สี่ พระมหากษัตริย์กับพสกนิกร พสกนิกรที่ดีควรตอบแทนพระองค์ท่าน ด้วยการเดินตามรอยพระยุคลบาท มีจิตอาสา พัฒนาชาติ เพื่อดำรงไทยให้มั่นคงไว้ ด้วยหัวใจของพสกนิกรที่ดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กตัญญูกตเวที เป็นพรจากธรรมชาติที่ช่วยให้มวลมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างเจริญสุขได้ บนผืนแผ่นดินที่เปรียบดังสวรรค์ ไม่มีใครมีไม้กายสิทธิ์สำหรับเนรมิตความเจริญสุขให้กับตนเองได้ แต่ทุกคนมีพลังกายสิทธิ์ อันได้แก่ความกตัญญูกตเวที ที่เป็นพลังในการเสริมสร้างสวรรค์บนดินให้แก่ตนเองและผู้อื่น แล้วทำไมโลกนี้ยังมีคนอกตัญญู มนุษย์ยังมีผู้ที่หลงผิดอยู่ว่า วัตถุบนโลกนี้ล้วนซื้อขาย แลกเปลี่ยนด้วยเงินทองตามความพอใจได้หมด แม้กระทั่งชีวิตและจิตวิญญาณ จึงไม่มีใครเป็นหนี้บุญคุณใคร กตัญญูกตเวที จึงกลายเป็นเรื่องไร้สาระ ผู้ตาบอดย่อมตกเป็นทาสของวัตถุเงินทอง มองไม่เห็นความกตัญญูกตเวทีที่ค้ำจุนโลกใบนี้อยู่ เสมือนบัวใต้น้ำที่จมอยู่กับความมืดมิดขุ่นมัวของโคลนตม ทำให้มองไม่เห็นแสงอาทิตย์แห่งธรรม ที่ฉายแสงคุณธรรมแห่งความกตัญญูกตเวทีบนพื้นผิวน้ำ กตัญญูไม่มี กตเวทีไม่ทำ เป็นผู้นำไม่ได้ เพราะธรรมชาติของความกตัญญูกตเวที จะก่อให้เกิดสำนึกดี มีหิริ คือความละอายใจตนเอง ในการไม่ทำผิดศีลธรรม และกฎหมายบ้านเมือง โอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวต่อความผิด คือความทุกข์ที่จะได้รับจากการกระทำผิดนั้นๆ ผู้นำที่ดีต้องมีความกตัญญูกตเวที อันจะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชา นับถือศรัทธา ยอมรับในความเป็นผู้นำ หากผู้นำใดไร้ซึ่งความกตัญญูกตเวที อันเป็นพื้นฐานของคุณธรรมอื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ เพราะคุณธรรมพื้นฐานในจิตใจยังไม่สามารถปฏิบัติได้ แล้วจะปฏิบัติภารกิจอื่นให้สำเร็จได้อย่างไรกัน ต้นแบบผู้นำที่มีความกตัญญูกตเวที ของชาวไทยคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นธรรมิกราชา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ในขณะเดียวกันก็เป็นต้นแบบของผู้นำที่มีความกตัญญูกตเวที ภาพที่พระองค์ทรงประคอง ทรงกอด ทรงหอมแก้มพระบรมราชชนนี เป็นภาพสุดประทับใจที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ให้พสกนิกรไทยได้มีรอยยิ้มปริ่มน้ำตา ด้วยความปิติสุขอยู่ทุกคืนวัน พระพุทธทาสภิกขุได้กล่าวว่า ผู้นำหากมีความกตัญญูรู้คุณ ย่อมทำให้โลกนี้สงบเยือกเย็นงดงาม เขาสามารถทำมารให้กลายเป็นพระ ทำยักษ์ให้กลายเป็นมนุษย์ที่ดี ทำคนตระหนี่ให้กลายเป็นคนใจบุญสุนทาน ทำคนริษยาให้กลายเป็นคนใจกว้าง แล้วจะไม่ทำให้โลกนี้เป็นสวรรค์ได้อย่างไร ทุกสรรพสิ่งที่ดีงามของผู้นำ จึงไม่ใช่เพียงเพราะมีความเก่งเป็นเครื่องหมายเท่านั้น แต่ยังต้องมีความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายควบคู่ เป็นความกตัญญูต่อชาติบ้านเมือง อันจะเป็นเครื่องป้องกันความเสื่อมทราม ความชั่วร้าย ความไม่สวัสดีนานับประการ และยังเป็นเครื่องส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามในสังคม ดังนั้น ความสงบร่มเย็นของสังคมไทย ย่อมเกิดจากผู้นำที่มีความกตัญญูกตเวที หากกตัญญูไม่มี กตเวทีไม่ทำ ย่อมเป็นผู้นำไม่ได้ พระพุทธศาสนายังคงเป็นเรือนใจของไทยทั้งชาติ ตราบใดที่ธรรมะแห่งความกตัญญูกตเวที ยังคงงดงามภายในจิตใจของไทยทั้งแผ่นดิน ความสงบสุขร่มเย็นก็ยังคงอยู่บนผืนแผ่นดินไทยตราบนั้น หากผู้นำกตัญญูไม่ตกต่ำ ดุจมีธรรมค้ำจุนหนุนสงวน กตเวทีสร้างสุขบริบวร เปรียบฉนวนปัดป้องผ่องเพศภัย